只此今生就这样已足够。
ตอนที่สองร้อยเก้าสิบ จงหยวนและเป่ยเหลียง ทหารม้าสอดแนมชิงโจหมวดหนึ่งองอาจเก่งกล้า ควบอาชากำยำห่อตะบึงไปทางเหนือ ทหารม้าสอดแนมหมวดนี้ เตรียมดาบรบที่ได้มาตรฐานที่สุดของหลีหยางมาด้วย ปีกลูกธนูแบบขนนกที่โผล่พ้นถุงธนู ยิ่งทำให้เห็นระดับความเฉียบคมของทหารม้าหมวดนี้ ปีกลูกศรสำหรับธนูใช้ยิงบนหลังม้าล้วนทำจากขนนกแร้ง ซึ่งเป็นที่ยอมรับในแวดวงทหารว่าช่วยเพิ่มแรงต้านลม ช่วยให้ยิงได้แม่นมากขึ้น ผู้ชดเชยความเสียหายจากพิสัยการยิง จึงต้องใช้พลทหารที่มีกำลังแขนมากขึ้น ให้พลธนูแข็งแรงกำยำในหมวดเป็นผู้ง้างธนูที่ใช้ลูกศรปีกขนนกแบบนี้ หัวหน้าหมวดทหารสอดแนมแซ่เจียงมาจากพื้นที่จี้เป่ย ติดตามบิดามาชิงโจตั้งแต่ยังเล็ก แม่ทัพผู้นำครั้งนี้เป็นสหายสนิทกับบิดาของเขา เห็นสำคัญหัวหน้าหมวดเจียงผู้นี้อย่างยิ่ง เมื่อคืนแม่ทัพผู้นำเรียกเขาเข้าพบที่กระโจมใหญ่ กำชับว่าทหารม้าสอดแนมห้ามลาดตระเวนไกลจากทัพใหญ่จนเกินไป ทันทีที่พบพลหน้าไม้สัญจรของทัพเป่ยเหลียงที่เข้ามาสอดแนม ห้ามต่อกรพัวพัน ต้องล่าถอยกลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้ ถึงขั้นช่วงท้ายของการสนทนา ยังบอกเป็นในว่า หลังจากทัพทั้งสองฝ่ายเข่นฆ่าสังหารกันแล้ว อนุญาตให้เขานำทหารจากไปได้ หิมะละลายไปนานแล้ว ทุ่งนาต้นฤดูวสันต์เขียวขจี ดอกไม้ป่าริมทางที่ไม่รู้จักชื่อขึ้นเป็นพุ่มเคียงเรียงกัน ออกช่อดอกตูมสีเหลือง เอ็นไหวไปมาท่ามกลางสายลมวสันตฤดูอันอบอุ่น ทอดตามองไป ละมนสายตาและสุขสงบ ไม่เหมือนสมรภูมิแม้แต่น้อย เกือกม้าย่ำเหยียบบนผืนดินอันอ่อนยวบ ประหนึ่งบุรุษตบฝ่ามือลงบนผิวพรรณอันอ่อนนุ่มของคนรัก หากรออีกเดือนกว่า ดอกโยไช่บานสะพรั่งกระจายเป็นแผ่นผืน กลายเป็นทิวทัศน์บุปผาสีเหลืองอารามเต็มสายตาของผู้คน จากรายงานข่าว ทัพใหญ่ชิงโจของฝ่ายตนเคลื่อนกำลังเข้ามา ประมาณวันครึ่งถึงเข้าเขตอันตรายจากการลาดตระเวนของพลหน้าไม้สัญจรเป่ยเหลียง แต่ถึงตอนนั้น ทัพชิงโจก็รวมตัวกับกำลังพลจากนครบาลของซีกงเสนาบดีกลาโหมแล้ว อีกทั้งยังมีทัพม้าชายแดนจี้เป่ยอีกหนึ่งหมื่นนายของแม่ทัพหยวนถิงซัน เป็นกำลังหลักคอยตรึงทัพเป่ยเหลียง ท่ามกลางบรรยากาศรื่นรม สายลมชโลมใจผู้คน หัวหน้าหมวดเจียงผู้นี้เอ่ยเสียงทุ้มขึ้นกระทันหัน มีศัตรู ทางตะวันตกเฉียงเหนือ หกร้อยเก้า เมื่อหัวหน้าหมวดเอ่ยเตือน ทหารในหมวดถึงพบว่าปลายสุดสายตา เห็นจุดดำไม่เคลื่อนไหวได้ดำไร หากมองเผินๆก็คงมองผ่าน รูม่านตาของหัวหน้าหมวดเจียงขยายกว้างขึ้น ทั้งตึงเครียดและตื่นเต้น รองหัวหน้าหมวดส่งเร่งม้าขึ้นมา เอ่ยด้วยเสียงสั่นเทา หัวหน้าหมวด ว่าอย่างไรจะต่อสู้หรือไม่ต่อสู้ หัวหน้าหมวดเจียงระบายลมหายใจออกหรี่ตาแล้วเอ่ยว่า เอ่ยตามจริง เบื้องบนไม่อนุญาตให้พวกเราเปิดศึกตามอำเภอใจ ต่อให้พวกเรากำจัดทหารม้าป่าเถื่อนเปยเหลียงสี่ห้าคนนั้นหมดก็ใช่ว่าจะเป็นที่ชื่นชอบ ทหารม้าสอดแนมแนวหน้าควบม้าด้วยความเร็วคงที่ เนื่องเพราะไม่ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าหมวด จึงไม่ได้เร่งความเร็วลุกไล่โจมตีและไม่ได้หยุดมา แต่เข้าใกล้พลสอดแนมเปยเหลียงกลุ่มนั้นทีละนิด รองหัวหน้าหมวดซ่งที่กำลังลนลาน เห็นหัวหน้าหมวดเจียงดำรงท่าทีสงบ จึงเริ่มสงบสติตามไปด้วย แม้ต้องเผชิญหน้ากับพลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นพลสอดแนมอันดับหนึ่ง แต่ฝ่ายตนมีทหารม้าสอดแนมชั้นยอดถึงห้าสิบนาย และเชื่อว่าที่นี่ไม่ใช่ถิ่นของพวกป่าเถื่อนกลุ่มนั้น พลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงย่อมไม่กล้าบุกลึกเข้ามากลางวง กะโหลกสีห้าใบของฝ่ายศัตรู แบ่งความชอบกันก็ไม่นับว่าน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อีกฝ่ายเป็นทัพอาชาเหล็กที่ประกาศตนว่าไร้คู่ต่อกรในใต้หล้ามา ยี่สิบ ปี เชื่อว่าเบื้องบนไม่ว่าจะตนีอย่างไร แต่ก็สมควรให้หัวหน้าหมวดรวมถึงรองหัวหน้าหมวดอีกสองคนได้เลื่อนสักขั้นสองขั้น สีหน้าของรองหัวหน้าหมวดซ่งดุร้ายเหี้ยมโหดขึ้นทันที มองที่ห่างออกไปสามร้อยห้าสิบเก้า ไม่ทราบเพราะเหตุใด ทหารม้าตรงนั้นถึงยังคงไม่เคลื่อนไหว หรือว่าตกใจจนตะลึงไปแล้ว แต่ตอนนี้มองเห็นอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจนขึ้น รองหัวหน้าหมวดทรง มั่นใจว่าฝ่ายศัตรูมีแค่ห้านายและโดยรอบไม่มีกองกำลังอื่นดักซุ่ม จึงอดยิ้มไม่ได้ หัวกะโหลกของพวกป่าเถื่อนเปยเหลียงทั้งหมดห้าใบ แม้ไม่พออุดร่องฟันของพวกเรา แต่ขายุงก็ยังนับว่าเป็นเนื้อ สามใบเป็นของท่านข้าและเหล่าเฮ่อคนละใบก็พอ หัวหน้าหมวดเจียงสายหน้าแล้วกล่าวว่า นี่ก็เพิ่งเริ่มต้นโดยดีเท่านั้น ศึกใหญ่กว่านี้ย่อมมีความชอบถมเถ ชั่วคราวนี้ข้าไม่ขาดพร่องและยังหนุ่มแน่นแต่เหล่าซ่งอย่างเจ้ากับเหล่าเฮ่อนั่นต่างออกไป ไม่ตักตวงความชอบจากการศึกครั้งนี้ไว้ ก็คงได้แต่เกษียณจากตำแหน่งรองหัวหน้าหมวดไปอย่างน่าสงสาร แม้พวกเจ้าไม่พร่ำบ่นสิ่งใดแต่ข้าย่อมรู้สึกไม่เป็นธรรมแทนพวกเจ้า ดังนั้นทั้งสองคนได้ความชอบกะโหลกคนละใบย่อมหนีไม่พ้นแน่ ส่วนอีกสามใบให้พวกพี่น้องแบ่งปันกัน รองหัวหน้าหมวดซ่งผู้มีอายุเกือบสี่สิบประกบมือคำนับ เหล่าซ่งก็ไม่พูดมากแล้ว ขอจดจำไว้ในใจ พลสอดแนมอยู่ห่างจากพลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงประมาณสามร้อยเก้า พบกันบนทางแคบ ไม่มีทางถอยให้แก่กัน แต่ว่าขณะที่หัวหน้าหมวดเจียงออกคำสั่งให้ยิงธนู พลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงห้านายนั้น ก็เริ่มดึงสายบังเหียนหันหัวม้าล่าถอย ชำนาญช่ำชองไม่รีบร้อนชักช้า รองหัวหน้าหมวดนามว่าเหล่าเฮอ มีนิสัยใจร้อนที่สุดในทหารม้าสอดแนมชิงโจ หากไม่ใช่ว่าดื่มสุราและขัดแย้งกับระดับบน ก็คงเป็นนายกองไปนานแล้ว เหล่าเฮอแม้ไม่หนุ่มแน่น แต่ยังแรงดี กำลังแขนเป็นที่สถานตะลึง ผลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงเป็นฝ่ายล่าถอย ทำให้ทหารม้าสอดแนมชิงโจหมวดนี้ฮึกเหิม เหล่าเฮ่อออกแรงหนีบกระตุ้นท้องม้า ตวาดดุดัน สังหารศัตรู พลหน้าไม้สัญจรห้านายของเป่ยเหลียงไม่มีท่าทีแตกตื่นลนลาน แต่ไม่ว่าทหารม้าสอดแนมชิงโจจะควบม้าศึกขึ้นหน้าอย่างไร ระยะห่างของทั้งสองฝ่ายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้าว อยู่นอกพิสัยการยิงของธนูบนหลังม้า ไม่ทราบว่าผู้ใดนำตะโกนเป็นคนแรกว่า สังหารพวกป่าเถื่อน จากนั้น เสียงตะโกนว่าสังหารพวกป่าเถื่อนเป่ยเหลียงก็ดังขึ้นเป็นทอดๆในกลุ่มทหารม้าสอดแนมชิงโจ พลหน้าไม้สัญจรห้านายนั้นหันหัวม้าไปแทบจะในคราวเดียวกัน หัวหน้าหมวดเจียงรู้สึกไม่ชอบมาพากลและไม่สบายใจ ภาพเหตุการณ์ต่อมา ทำให้หัวหน้าหมวดเจียงทั้งกังวลและวางใจ กังวลใจว่าสถานการณ์การรบจะตึงเครียด แต่วางใจเมื่อเห็นพลหน้าไม้สัญจรนายหนึ่งของฝ่ายศัตรูเร่งม้าจากไป ถึงพลหน้าไม้สัญจรสี่นายไว้สกัดขัดขวางการรุกไล่สังหาร พลหน้าไม้สัญจรเป่ยเหลียงสี่นาย เริ่มรั้งสายบังเหียนให้ม้าหมุนตัวกลับมา ทหารม้าสอดแนมชิงโจง้างธนูเมื่ออยู่ห่างกันประมาณร้อยเก้า แต่ต้องตระหนกเมื่อพบว่าพลหน้าไม้สัญจรสี่นายนั้น ยกหน้าไม้ขึ้นแทบจะพร้อมกันกับพวกเขา อันที่จริงระยะห่างประมาณนี้ หากรีบยิงธนูบนหลังม้าออกไปทันทีก็ยังพอมีความแม่นยำ แต่คิดเจาะเกราะทำร้ายศัตรูก็ยากเสียยิ่งกว่ายาก นอกจากว่าจะยิงถูกจุดสำคัญที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้อย่างใบหน้าของศัตรู ไม่เช่นนั้น ยิงไปก็ให้ผลสำฤทธิ์น้อยมาก ดังนั้นเมื่ออยู่ห่างประมาณเจ็ดสิบเก้าถึงยิงเป็นครั้งแรก แต่ไรมาก็เป็นกฎทัพของทัพม้าชิงโจ เหล่าเฮ่อรองหัวหน้าหมวดที่มีแขนทรงพลัง เป็นผู้ยิงธนูเปิดฉากเป็นคนแรก ทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างจากกันประมาณแปดสิบเก้า เหล่าเฮ่อง้างสายธนูเป็นวงจันทร์ เสียงดังผึ่งกังวานก้อง จากนั้นลูกธนูก็พุ่งแหวกอากาศออกไปเป็นเส้นตรงแนว เห็นได้ถึงกำลังแขนอันน่าสะพรึงของรองหัวหน้าหมวดผู้นี้ พลหน้าไม้สัญจรเป่ยเหลียงค้อมเอวเอียงไหล่เบี่ยงหลบ ลูกธนูปีกขนนกที่ซัดยิงหมายเจาะแผงอก แฉลบเฉียดเกราะเหล็กไป เหล่าเฮ่อที่มั่นใจตนเองอย่างยิ่งถึงกับสถานวูบ ระยะห่างแปดสิบเก้า พลหน้าไม้สัญจรทั้งสี่ชูหน้าไม้ขึ้นซัดยิงทหารม้าฝ่ายศัตรู เสียงดังตึบตึบทึบทุม ทหารม้าสอดแนมชิงโจนายหนึ่งที่กำลังง้างสายธนู จู่ๆก็หงายหลังล้มตึง ที่หน้าผากมีลูกศรจากหน้าไม้ปักอยู่ เจาะทะลุกะโหลกทีเดียว ทหารม้าสอดแนมอีกนายหนึ่งอารามตื่นเต้นตกใจ เพิ่งยิงธนูอ่อนปวกเปียกออกไป ตรงหน้าสายตาพลันปรากฏจุดดำเท่าเมล็ดข้าวสารพุ่งซวบเข้ามา วินาทีถัดไปก็เจาะเข้าลำคอ เขาโยนธนูทิ้ง ยกสองมือกุมบริเวณกระเดือก ร่วงตกจากหลังมา หัวหน้าหมวดเจียงเอียงศีรษะเล็กน้อย ลูกธนูเปยเหลียงดอกหนึ่งพุ่งเฉียดแก้ม ถากผิวหนัง ถึงรอยเลือดเป็นทางยาว แต่สองมือที่ง้างธนูของหัวหน้าหมวดเจียงไม่สั่นแม้แต่น้อย ปล่อยสายธนูเสียงดังพึง ลูกธนูปักช่วงไหล่ ทะลุเนื้อไปถึงกระดูกของพลหน้าไม้สัญจรนายหนึ่งที่อยู่ห่างออกไป เหล่าซ่งรองหัวหน้าหมวดทหารม้าสอดแนมชิงโจ หลังจากหลบพ้นลูกธนูแล้ว ก็ซัดยิงลูกธนูดอกแรกออกอย่างแม่นยำยิง เพียงแต่ผลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงที่อยู่ตรงกันข้าม ค้อมตัวลงแนบหลังมา หลบพ้นได้พอดิบพอดี ขณะที่หัวหน้าหมวดและรองหัวหน้าหมวดยิงออกครั้งที่สอง ผลหน้าไม้สัญจรทั้งสี่ก็ยิงหน้าไม้กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ได้เล็งไปที่หัวหน้าหมวดและรองหัวหน้าหมวดอีกสองคน กลับพุ่งเป้าไปที่ทหารม้าสอดแนมชิงโจนายอื่นที่กำลังพาดลูกธนูเตรียมง้างยิง ทหารม้าสอดแนมชิงโจสี่นายร่วงตกหลังม้าอย่างรวดเร็ว ต่างถูกลูกธนูยิงใส่ใบหน้าหรือไม่ก็ลำคอ เพียงพอถึงที่ตาย ทหารม้าสอดแนมที่เหลืออยู่ต่างลนลานทำอันใดไม่ถูก สูญเสียความแม่นยำยิ่งกว่านั้น พลไม้สัญจรเปยเหลียงยังเบี่ยงหลบอย่างชำนาญ มีเพียงหนึ่งธนูของเหล่าเฮอ ยิงผลหน้าไม้สัญจรนายหนึ่งตกจากหลังมา ส่วนธนูสองดอกของหัวหน้าหมวดเจียงและเหล่าซ่งต่างปลิดชีพศัตรูไม่สำเร็จ ลูกธนูของหัวหน้าหมวดเจียงไม่ได้มุ่งหวังเด็ดชีพ ถึงขั้นไม่เล็งเป้าไปที่คนแต่เลือกยิงหัวมา ทว่า ผลไม้สัญจรที่ดูเหมือนเป็นระดับหัวหน้าเชี่ยวชาญศาสตร์อาชา เพียงดึงรั้งสายบังเหียนเล็กน้อย ม้าศึกเปยเหลียงเอียงหัวหลบ ลูกธนูเฉือนถูกต้นขาของพลหน้าไม้สัญจรระดับหัวหน้า เนื้อหลุดออกไปก้อนใหญ่แต่ในระยะสั้นๆไม่ทำให้กำลังรบเสียหาย หัวหน้าหมวดเจียงไม่สนกำลังการรบของศัตรูแล้ว ตวาดดุดัน มั่นคงไว้ ไม่มั่นใจก็ยิงมา เขารู้ดีว่าเมื่อเข้าสู่ระยะสี่สิบเก้า จะเป็นระยะยิงครั้งสุดท้ายที่ทรงพลานุภาพที่สุดของฝ่ายตน พลไม้สัญจรสามนายยังคงอยู่บนหลังมา อีกนายต่อให้ร่วงตกพื้นแต่ก็ยังติดตามหลังสหายทั้งสาม คุกเข่าข้างหนึ่งกับพื้นซัดยิงลูกธนูหน้าไม้ดอกที่สาม เหล่าเฮ่อรองหัวหน้าหมวดสังหารเข็นฆ่าจนเลือดขึ้นตาแล้วเกรงกำลังแขน ง้างธนูตะโกนว่า พวกป่าเถื่อนไปตายเสีย ผลหน้าไม้สัญจรสามนายชักดาบออกอย่างเงียบๆบุกขึ้นหน้าต่อไป สามนายเผชิญหน้ากับทหารม้าสี่สิบเอ็ดนาย สองฝ่ายที่กำลังการรบแตกต่างกันพุ่งปะทะกันจังๆหัวหน้าหมวดเจียงและเหล่าซ่งรองหัวหน้าหมวด แทบจะเรียกได้ว่าร่วมมือกันก็ยังไม่อาจหยุดพลหน้าไม้สัญจรระดับหัวหน้าผู้นั้น มิใช่ว่าทักษะยุทธของพลหน้าไม้สัญจรเหนือกว่า แต่เพราะขณะที่หัวหน้าหมวดเจียงและเหล่าซ่ง ต่างคิดว่าม้าศึกเปยเหลียงห่อตะบึงได้ถึงความเร็วสูงสุดแล้ว ม้าศึกเปยเหลียงถึงกับเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นได้อีก ทำให้พลหน้าไม้สัญจรหลบพ้นสองดาบ ก่อนพุ่งทะยานฝ่าทัพทหารม้าสอดแนมชิงโจ ผลหน้าไม้สัญจรระดับหัวหน้าเหยียดแขนออก หนึ่งดาบสะบั้นศีรษะทหารม้าชิงโจ กะโหลกใบนั้นลอยกระเด็นสูงลิ่ว ทั้งสองฝ่ายเฉียดไหลผ่านกันไป พลหน้าไม้สัญจรสามนาย มีเพียงระดับหัวหน้าที่ฝ่าทะลวงผ่านไปได้ ผลหน้าไม้สัญจรอีกสองนาย หลังจากสังหารทหารม้าชิงโจไปได้คนละสามนายแล้ว ก็ถูกปลิดชีพระหว่างบุกฝ่า ผลหน้าไม้สัญจรระดับหัวหน้าผ่อนความเร็ว ชักสายบังเหียนหันหัวม้ากลับมา เตรียมบุกประชิดเข็นฆ่าสังหารรอบต่อไป ส่วนผลหน้าไม้สัญจรที่ร่วงตกจากหลังมา ตอนนี้ยังยืนหยัดต่อสู้ซัดยิงทหารม้าชิงโจตายไปหนึ่ง ใช้ดาบสังหารทหารม้าตายไปอีกหนึ่ง จากนั้นถูกม้าศึกชิงโจกระแทกชนช่วงอก ล้มลงกลางกองโลหิต หัวหน้าหมวดเจียงขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน หันไปมองผลหน้าไม้สัญจรที่เหลืออยู่บนหลังม้าเพียงนายเดียว ปลายตามองอีกคนที่อยู่ห่างไปสิบกว่าก้าวและจะตายไม่ตายแหล่ พวกป่าเถื่อนเปยเหลียง ใช้ทหารม้าสามนายแลกกับทหารม้าสิบห้านายในสังกัดคา สิบห้านายเต็มๆทีเดียว หัวหน้าหมวดเจียงที่เครียดแค้นชิงชังถึงขีดสุด ง้างสายธนูอีกครั้ง เล็งใส่ผลไม้สัญจรที่บาดเจ็บนอนจมกองเลือด ห่างไปเพียงสิบกว่าก้าวเท่านั้น ลูกธนูยิงใส่ศีรษะ บนพื้นเห็นเพียงส่วนของหางธนูสั่นไหว ไม่ใช่มีแค่ปัญญาชนของจงหยวนที่กลด่าเปยเหลียง